เฮ้ยพวกมึงจะถ่ายกันที่นี่จริงดิ
เออจะกลัวอะไรเอาเลย
เออมา ครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตึกร้างแห่งหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันมาว่า มันจะมีเสียงแปลกๆดังออกมาจากตอนกลางคืนที่ตึกนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะมึง งั้นเอางี้ไหม กูมีอยู่ที่หนึ่ง
ที่ไหนวะ
ห้องน้ำที่โรงเรียนเก่ากูเอง สมัยกูเรียนอยู่อ่ะ เขาเล่ากันว่ามีนักเรียนอ่ะมาตายในห้องน้ำ
เออแม่งน่าสนใจดีว่ะ งั้นเราไปกันเลยไหมเย็นเนี้ย โคตรน่ากลัว
เออ กูก็แบบ กูว่าที่นี่แหละ
จะไปถ่ายปะล่ะ
เออ กูว่าที่นี่แหละ น่าจะเจอของจริง เออ มึงเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วไอ้เหี้ย มันน่ากลัวอยู่นะ
มึงน่ากลัวจริง
มึงดูจากประตูดิเหี้ย
ที่นี่เหรอวะ
เออ ที่นี่แหละมึง แต่กูไม่เข้าไปนะ
เออพวกกูรอข้างนอก
ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องน้ำเก่าของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่เขาลือกันว่ามีนักเรียนมาเสียชีวิตตายอยู่ในนี้นะครับ เราเข้าไปดูกัน ที่นี่ค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ มีกลิ่นแปลกๆด้วยนะครับ เชี่ย เสียงอะไรวะ หืม
มึงแน่ใจนะว่าใช่ห้องน้ำที่เนี่ย
แน่ใจดิมึงเจอผีกันเหรอ
ผีเผลอเชี่ยอะไรล่ะ แม่งกูเจอแต่ขี้เนี่ยเต็มส้วมเลยเหม็นชิบหาย
เอาได้ไงวะแต่เขาลือกันว่าที่นี่แม่งเฮี้ยนมากเลยนะเว้ย
แม่งไม่มี เชี่ยกาบเหอะเหม็นไอ้เหี้ย
เอองั้นเราค่อยหาที่อื่นถ่ายกันปะเออก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอะ เอาไงดีวะยอดวิวในช่องเราอ่ะก็เริ่มลดลงเรื่อยๆละ
เออ
เออ เอางี้ป่ะเราก็ปลอมเป็นผีกันไงเอาป่ะ
แต่กูว่าถ้าเกิดโป๊ะขึ้นมานี่ช่องเราจบเลยนะเว้ย
เออ แม่งเสี่ยงเกินไปว่ะ
มึง กูรู้แล้วมันมีอยู่ที่ เฮียนจริงแต่กูไม่กล้าไปว่ะ
ที่ไหนวะไม่เอาแป๊กเหมือนครั้งก่อนนะเว้ย
วะไม่แปลกเหมือนของมึงหรอกไอ้นี้
เออ ไหนมึงลองว่ามาดิไอ้นิด
เป็นศาลเก่าที่มหาลัยที่นึงเว้ย
เขาเล่ากันว่าเมื่อก่อนน่ะยังไม่มีศาลเคยมีนักศึกษามาผูกคอตายใต้ต้นไม้นั้น แล้วหลังจากนั้นทุกปีอะก็จะมีนักศึกษามาผูกคอตายตาม เขาถึงสร้างศาลขึ้นมา ชื่อว่าศาลพี่รุ้ง แล้วก็ไม่มีใครตายอีกเลย ว่ากันว่าวัยรุ่นที่ชอบไปลองดีอ่ะ ก็จะเจอผีพี่รุ้ง ตามไปเอาคืนทุกคน
เชี่ย
เชี่ย ขนลุกว่ะ
แม่งอยู่ที่ไหนวะเราไปกันเลยป่ะคืนนี้
อืมน่ากลัว กูไม่อยากไปอ่ะ
ไปจริงเหรอ
มึงจะกลัวเชี่ยอะไรกันวะผีแม่งมีที่ไหนไร้สาระ
เออแล้วถ้ามึงเจอขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ไม่มีเจอกันคืนนี้นะเว้ยถ้าใครไม่มาตัดออกจากช่อง
โอ้ย
ไป เร็ว
มึงมันจะไปจริงๆเหรอ
พร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลเก่าที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะคะ หรือที่คนที่นี่เขาเรียกกันว่าศาลพี่รุ้งค่ะ ถ้าพี่รุ้งอยู่ที่นี่จริงอ่ะ ช่วยแสดงอะไรบางอย่างออกมาให้พวกเราเห็นหน่อยได้ไหมคะ
มันจะได้ผลเหรอวะมึง
มึงต้องได้ดิ
ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลย กูว่าแล้วว่าต้องเป็นเรื่องแต่งหลอกขึ้นมา
เฮ้ยมึงใจเย็นดิ
แม่งมาตั้งไกล ถ้ามึงมีจริงอะนะ มึงก็ออกมาดิวะไอ้เชี่ย
เฮ้ยมึงใจเย็น มึงพอเหอะกลับกันเออมึงกูว่ากลับเถอะกูเริ่มกลัวแล้วไอ้เหี้ย
เออแม่งกลับว่ากลับ เสียเวลาชิบหาย
เชี่ยมีน เชี่ย